สวัสดีครับ ผมชื่อไทม์ครับ
สวัสดีค่ะ หนุ่ยชื่อเพียวค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหนองจูด
ตื่นเต้นจังเลย ได้ข่าวว่าครูเรียน 12 เดือนเว็บบีนา การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วิธีไม่วิทยานาคต
จริงเออแล้วครูอีสอนเรื่องอะไรได้อ่ะ
ได้ข่าวว่าซ่อนเรื่องช้างผูบารมีแถวบ้านเรานี้แหละ
มันเออดีจังเลยที่ช้างบ้านเราได้ไปเป็นช้างคู่บารมีของในหลวงรัชกาลที่9
ขณะนั้นเราก็ไปห้าครูกันเลย
นี่เป็นเพียงแค่ภาพจำลองที่โรงเรียนวาดไว้นะคะ เพื่อไว้เตือนความทรงจำของนักเรียนนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ สำคัญของชุมชนของเรานะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไป สถานที่จริงนะคะ เพื่อไปดูถิ่นกำเนิดของช้างพระเศวตใช่ไหมคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ ย้อนรอยพระเศวตแต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ การที่เราจะไปเก็บข้อมูลใช่ไหมลูก เราก็ต้องตั้งประเด็นคำถามไว้ก่อน ว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากรู้ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราสนใจนะคะเมื่อเราไปแล้ว เราก็ต้องหาคำตอบในสิ่งที่เราอยากจะรู้นะคะ โดยใช้ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรคะ ก็คือการกำหนดประเด็นปัญหาใช่ไหมคะ ปัญหาในเรื่องนี้คือสิ่งที่เราไปเรียนคือประวัติของชุมชน แล้วก็ประวัติการกำเนิดพระเศวตใช่ไหมลูกประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร ตั้งคำถามไว้ในใจเลย เราอยากจะรู้ว่าพระเศวตเมื่อก่อนชื่ออะไร มาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นคนคล้องช้าง ช้างพระเศวตมีลักษณะอย่างไร ถึงได้กลายเป็นช้างคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะเมื่อเราตั้งประเด็นปัญหาได้แล้วนะคะ ไปเก็บเกี่ยวไว้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือไปรวบรวมหลักฐานไปหาข้อมูลนะลูกนะ แล้วก็ ถามอยากรู้อะไรก็คือถามปราชญ์เมื่อเราไปตรงนั้นนะคะเราจะมีปราชญ์ชาวบ้านถึง2 คนนะคะที่จะมาให้ความรู้กับเราเพราะฉะนั้นเราเก็บเกี่ยวไว้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการบันทึกวิดีโอการสัมภาษณ์นะลูกนะแล้วก็การจดบันทึกนะคะเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดแล้วเราค่อยมาสรุปว่า ข้อมูลที่เราได้มามีความน่าเชื่อถือมีความเป็นจริงแค่ไหนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงไหมเราก็ต้องเอาหลักฐานมาประกอบกันใช่ไหมลูกเพื่อพิสูจน์หาข้อเท็จจริงนะคะเมื่อเรารู้ขั้นตอนแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องรู้ด้วยว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ สองประเภทนะคะหนึ่งคือ
หลักฐานขั้น
ขั้นภูมิ
หลักฐานขั้นปฐมภูมินะคะทีนี้หลักฐานขั้นปฐมภูมินี้มันเกิดขึ้นตอนไหนอะลูก ตอนไหนคะ
ที่ผู้บันทึกอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ถูกไหมคะ ปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะแสดงว่า หลักฐานขั้นปฐมภูมิก็คือตอนที่ผู้รวบรวมผู้บันทึกอยู่ในเหตุการณ์นะคะแล้วสถานที่ที่เราจะไปวันนี้นะคะ ผู้ที่จะเล่าเรื่องให้เราฟังปราชญ์ชาวบ้านที่เราเชิญมานะคะเป็นคนคล้องช้างเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเลยนะคะแล้วหลักฐานประเภทที่สองคืออะไรคะ
หลักฐานขั้นทุติยภูมิครับ
หลักฐานขั้นทุติยภูมิใครตอบได้บ้างว่า เกิดขึ้นตอนไหนคะ
เป็นหลักฐานที่นักประวัติศาสตร์เรียบเรียงขึ้นใหม่ภายหลังครับ
หลักฐานขั้นทุติยภูมิก็คือนักประวัติศาสตร์ก็ไปรวบรวมเรียบเรียงขึ้นมานะคะแล้วก็เอามาบันทึกใหม่นะคะมันอาจจะเป็นงานวิจัยตำราหรือว่าหนังสือประเภทต่างๆนะคะเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเราจะไปสถานที่จริงนะคะตอนนี้ได้คำถามในใจกันแล้วยังคะ ได้แล้วยังลูก เมื่อได้คำถามในใจแล้วนะคะนักเรียนเตรียมตัวได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีรถมารับเรานะคะแล้วเราก็จะขึ้นรถกันไปเจอกันตรงนู้นเลยนะคะภาพที่นักเรียนเห็นคืออะไรคะ แล้วมีใครรู้จักบ้างว่าช้างชื่อว่าอะไรบ้างคะ
รู้จักครับ
ชื่ออะไรคะ
ช้างพระเศวตครับ
ช้างพระเศวตคนอื่นมีอีกไหมลูก ไม่ทราบครูก็ไม่ทราบนะคะว่าช้างตัวไหนคือช้างพระเศวตนะคะแล้วก็ มีความสำคัญกับชุมชนบ้านหนองจูดเราอย่างไรนะคะครูขอผ่านไปก่อนอันนี้คือ ภาพที่สื่อคำขวัญอำเภอลำทับนะคะทีนี้เรามาดูภาพที่ สองภาพถัดไปนะคะ ภาพที่สองคือภาพอะไรคะ ป่าไม้อะไรอีกลูก ลำธารแม่น้ำ สัตว์ใช่ไหมคะอันนี้มันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะทีนี้ภาพถัดไปคืออะไรลูก แสดงว่ากาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอลำทับเรานะคะแล้วก็เป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนของเรานะคะนี่คือการสื่อความหมายของคำว่า ถิ่นช้างงามนามพระเศวตกาแฟวิเศษเขตดินอุดมนะคะแต่ครูบอกว่าเมื่อกี้ภาพที่หนึ่งให้ผ่านมาก่อนใช่ไหมคะทีนี้เราจะกลับไปภาพที่หนึ่งอีกนะคะครูจะเน้นถิ่นช้างงามนามพระเศวตนะคะเรามาดูนะคะว่าภาพแรก เมื่อกี้ครูบอกว่าครูไม่รู้หรอกว่าช้างตัวไหนคือช้างพระเศวตเพราะว่าช้างพระเศวตจะต้องมีลักษณะสำคัญนะคะเป็นช้างมีความสำคัญยังไงคะพระเศวต
ช้างพระเศวตเป็นช้างคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
เป็นช้างคู่พระบารมีของรัชกาลที่9นะคะเป็นช้างเผือก คู่พระบารมีเดี๋ยวครูจะอธิบายสั้นๆนะคะว่า ช้างพระเศวตเราคล้องช้างได้ที่บ้านหนองจูดของเรานะคะแล้วก็เป็นช้างคู่พระบารมีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ชาวชุมชนบ้านหนองจูดของเรานะคะมีความภาคภูมิใจมากแล้วก็มีความรักในท้องถิ่นบ้านเกิดของเรานะคะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนนะคะแล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำให้คนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ครับสวัสดีครับนะครับลูกๆนะครับจากโรงเรียนบ้านหนองจูดนะครับที่กับน่ารักทุกคนครับ กับลุงสาธิตจันทวงศ์นะครับประธานสภาวัฒนธรรมตำบลดินอุดม ครับขอต้อนรับนะครับลูกๆทุกคนครับสู่อุทยานประวัติศาสตร์กับย้อนรอยพระเศวต ครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่2กับตำบลดินอุดมอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ของเรานะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง กับก่อนอื่นนะครับต้องขอชื่นชมนะครับโครงการดีๆกับกิจกรรมดีๆ กับที่ทำให้พวกเรานะครับได้กับศึกษาได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนท้องถิ่นของเราเองนะครับ กับก็อย่างที่กับลูกๆนะครับได้เข้าใจนะครับว่าการที่เราได้รู้จักนะครับตัวเองนะครับได้รู้จักชุมชนของเราเอง จะทำให้เราเป็นคนที่มีความสำนึกนะครับกับลุงยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องอุทยานประวัติศาสตร์นะครับว่า การที่เราเห็นใครสักคนเดินมานะครับ เราไม่รู้จักนะครับกับเราก็อาจจะมีความรู้สึกเฉยๆแต่ถ้ากับเรารู้ว่าคนที่เดินมาหาเรานั้นนะครับเป็นคนที่มีพระคุณกับเรานะครับความรู้สึกตรงนี้ก็แตกต่างกันกับวันนี้ก็เช่นกันนะครับการที่กับเราอยู่กับในชุมชนในท้องถิ่นแล้วเรารู้ว่าชุมชนท้องถิ่นของเรานะครับกับมีคุณค่ากับมีสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากมายความรู้สึกของเราที่มีต่อชุมชนท้องถิ่นก็ย่อมจะแตกต่างกันใช่ไหมครับกับจากเมื่อก่อนนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกเฉยๆกับบ้านหนองจูดกับตำบลดีดมกับจังหวัดกระบี่นะครับแต่พอเรารู้ว่ากับบ้านเรานะครับน่าภูมิใจนะครับคนทั่วประเทศนะครับรู้จักบ้านเรานะครับชื่นชมบ้านเราเพราะอะไรนะครับ กับในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่ลุงบอกแล้วนะครับว่ากับตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ครับดินดมของเรานะครับ เป็นสถานที่ครับที่ จัดสร้างขึ้นครับเพื่อจะได้รวบรวมประวัติกับความเป็นมาของพระเศวตอดุลยเดชพาหนช้างเผือกคู่พระบารมีนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับช้างแรกนะครับมีถิ่นกำเนิดที่นี่กับนั่นคือความภาคภูมิใจกับทีนี้เลยมีการจัดสร้างอุทยานขึ้นมาครับเพื่อจะได้รวบรวมกับประวัติความเป็นมานะครับในส่วนนี้ กับนอกจากนั้นแล้วนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับยังเป็นกับสถานที่นะครับจัดทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระดำรินะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับพระองค์กับยังให้ใช้กับพระนามเดิมอยู่นะครับกับในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตนั้นครับเราได้แบ่งเป็น4ส่วนนะครับลูก กับด้านหน้านะครับที่ลูกเข้ามาจะมีโขลงช้างอยู่6เชือกครับกับเขาเรียกว่าประติมากรรมช้าง6เชือกกับซึ่งเป็นประติมากรรมช้างที่จำลองขึ้นนะครับจากการที่ทาง กับคนเฒ่าคนแก่นะครับที่ได้คล้องช้างนะครับกับที่นี่นะครับได้6เชือกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพลายแก้วก็คือพระเศวตของเรานะครับรวมอยู่ด้วยก็จัดสร้างเป็นประติมากรรมช้าง6เชือก กับแล้วก็มาจุดที่2ก็คืออาคารหลังนี้นะครับกับเราใช้ชื่อว่าอาคารจตุรมุขกับซึ่งเป็นอาคารที่จะได้รวบรวมนะครับประวัติความเป็นมาของกับพระเศวตอดุลยเดชพาหนกับให้ลูกๆให้ผู้ที่สนใจนะครับได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ก็จะมีข้อมูลมีภาพกับมีอะไรต่างๆนะครับอยู่ที่นี่ กับถัดไปก็จะเป็น ประติมากรรมช้างอาบน้ำนะครับซึ่งอีกสักครู่นะครับลูกจะได้ฟังจากคุณตานะครับว่าหลังจากกลับจับช้างคล้องช้างได้แล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อกับก็จะพาช้างอาบน้ำอะไรต่างๆนะครับก็จะมีประติมากรรมช้างอาบน้ำอยู่กับตรงข้ามกับประติมากรรมช้างอาบน้ำนะครับก็จะมีคอกช้างจำลองนะครับกับเนี่ยครับคล้ายๆกับคอกช้างนี้นะครับก็เป็นกับการคล้องช้างนะครับกับวิธีการคล้องช้างของภาคใต้เรานะครับโดยคล้องช้างนะครับโดยกับล่อนนะครับไล่ต้นช้างเข้าโคกนะครับก็จะมีคอกช้างจำลองอยู่วันนี้เราโชคดีมากนะครับกับที่กับเรามี กับท่านผู้อาวุโสนะครับกับที่อยู่ในขั้นตอนของการคล้องช้างนะครับกับท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับเพียงท่านเดียวแล้วนะครับกับท่านอื่นก็กับได้จากพวกเราไปแล้วนะครับก็ถือเป็นความโชคดีของลูกหลานนะครับกับที่ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่กับที่อยู่กับในขั้นตอนของการคล้องช้างจะได้มานำมาเล่าขั้นตอนวิธีการนะครับให้พวกเรานะครับได้ฟังกับสวัสดีครับคุณตาเปรมครับ
สวัสดีครับ
ครับ กับเดี๋ยวให้ตาเปรมนะครับได้เหลานะครับนะครับกับที่ตาเปรมได้รวมคณะนะครับและต่างๆนะครับให้ลูกหลานได้ฟัง
เออ เราประวัติเรื่องไอ้ช้างมาโกนใช่ไหม
ครับผมครับ
มาจากไหนมาไหนใช่ไหม
ครับผมได้เลยครับได้เลยครับตา
ก็ หัวแรกกันหน่อยคือขอกันทำเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นไปหลายช้างมาจากนู้นเนี่ยเอาตุง มาเอาตุงเลยมาดินแดง มากวนแดงมาน้อง น้องปู่เทือน ซึ่ง อะไรน้องตี
น้องแย่ง
น้องแย่งไม่ใช่ไอ้น้องอีกหนึ่งน้องหนึ่ง
ครับ อ๋อ หน้าปูครับ
หน้าปูมาถึงหน้าปูก่อน
ครับครับผม ครับ
หน้าปูเลยมาน้องปู่เทือน มาน้องปู่เทือนเลยก็ข้ามมานี่มาชงไม้โรง
อ๋อครับ
ก็เรียกชงไม้โรงที่มัน
ครับ
ไม้มันที่กันนะ
ครับ
มันดังโรงอยู่ตลอดเวลา
อ๋อครับครับ
ก็เรียกชงไม้โรง
ครับ
พอมาชงไม้โรงเลยก็ไหลมาไหลมามานี่เนี่ยก็ข้ามที่ต้นปาล์มนั้นเนี่ยก็มานี่มา น้องเตา
ครับ
น้องแย่ง
น้องแย่ง
พอน้องแย่งเลยก็ไปน้องจูดแต่ถึงขอมีอยู่แก่น้องเตากัน
ครับ ครับ
ขอตั้งอยู่แก่น้องเตา ช่วงนั้นนั่นขอจางกัน
ตาครับ เจอช้างพระเศวตอันที่ไหนอ่ะ
ตึงจางที่ไปหลายมานั่นหลายมาเจ้าตรงนู้น
ครับ
หยิกมาเจ้าตรงนู้นมันมีกอง
เอาตรงนี้ครับวังวิเศษตั้งเลยลูกครับ
มาเจ้าตรงหยิกเปือมาเปือก็คนก็ต้นก็มาเรื่อยตูดนี่ก็เป่าปืนนี่ก็จ่ายยิงถุงไทยมาเรื่อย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 ถ้าเลยผมไปปลาได้ก็มีคนโหดักเหลาเลยไปปลานู้นคือก็ตูดไอ้มานี่อย่างเดียวนี่
ครับ
ก็มาเนี่ยมาตึงแกน้องแน่งนี่น้องแย่ง น้องแย่งนี่เลยก็มาน้องจูด แล้วก็คนล้อมมีโลตัดมีตูดนี่ในเปาตูดหยิกจางตามตายเปาปือ ตามรอยเลยก็เปาตูดแต่ว่าไอ้โบ้ยิงปืนก็ยิงเลย ยิงลุกก็ไปเรื่อย ยิงจนมาจนเก้าขอกนี่นะ พอเก้าขอกแล้ว <coughs> เก้าประมาณเราที่หก เรื่อยๆเลย
ครับ
พอเก้าเสร็จต้องจับนะไม่ใช่ว่ากั้งไว้ได้กัน <laughs> ต้องจับเลย ก็มัดเลยหรือมัดมันมี แต่เราไม่ใช่มีเกี้ยงมีไอ้กวยกวาอะไรกันนี่ไอ้เขาตำไตก็เรียกไตเนื้อตำกับการนี้เป็นโบ๊ะเป็นโบ๊ะเลยมัด ตำกับไปนี้นะมันนำมันย่างกันว่าคลุกกับไป ตา อะไรก็เรียกใจผีให้แห้งก็ได้อะไรก็ได้นะ ผมมาตึงคลุกตำเป็นโอ้เป็นโอ้แต่ตึงมัดกองไป พอจางก้าวปั๊บก็โดนจุดไอ้นี่นะ ขุนดวงขุนดวงโลเลย
ครับ
ไอ้คนแก่กลองอะกลองอันนี้ก็ตรงให้เขากลองพอกลองเสร็จกลองตีนนั่นนะลำตีนไปก่อน ถ้าตัวย่อยนั่นก็ตรงลำประมาณเราที่เส้นเลยจางย่อยๆนั่น ปลาหนึ่งตรงเส้น แต่ถ้าตัวเล็กก็ปลาเส้น คือทำกันจนว่า รุ้งนี่ต้องจับเจ็ดนี่
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้นอนกัน พอรุ้งปั๊บก็หมายความว่าคนที่ตามช้างโตก็ตามไปเลยตามพามาลาโอจะไต่โขนั่น มาโอจะโขนั่น ก็พามาพาช้างโตพอมาถึงบางตัวก็มันโตนะครับช้างต้องรบเพต้องต่อตำนายต้องก้มต้องไอ้ช้างโตต้องจุกไอ้มันโอ้จนมันเพนี่ว่านั่นนี่
ครับ
พอเพแล้วก็ วัดเลย ต้อยช้างโตก็เป็นมันมีเปลาะโคช้างโตนะไอ้นู้นก็ลำโคแล้วนะจากรากก็ลำโค มันตึงกับปูก็ปูไอ้ตายมันตึงไปนี่ ไอ้วัวนั้นตึงตาย ตาห้างปนีไม่ได้นะคุณมันปู ช้างโตขึ้นไปห้าคุณโคดูห้ากวาดดู ต้องกลอยชิด
ช้างโตก็คือช้างที่เราเลี้ยงอยู่แล้วลูกครับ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 ช้างบ้านนะครับช้างบ้านครับ
ช้างที่เราเลี้ยงไว้แล้วช้างที่เราหลากมันออกกัน อันนี้ เสร็จเร็วก็โอไปตึงก็โอไล่สายเกาะนี่นี่
ครับ
นี่เกาะนี่ไล่ตรงนี้นี่ นี่ไหลนี่ไหลนี่ก็ตึง ช้างนั้นพอไหลนี้เสร็จก็มากกว่าช้างโตก็เข้าไปเลยไอ้นี่ก็มัดไปเร็วแล้วช้างในนี้ เข้าไปตึงก็พอว่าช้างโตกันตายง่ายเลยก็มัดโอเสร็จเลยก็ลาโอ ลาไปถึงลำตายเกาะเลยลำสบายถีห้าตัวก็ตั้งถีห้าเองลำกันเบรกหมดนี่ พอลำเสร็จตรงนั้นก็ไม่ความว่า ยังไม่ได้โอ้นะยังไม่ได้พาไปด้วยคน ตึงต้องปันหูไปเลยทีนึง
อ่า
ตาครับคลองมาได้เป็นสมบัติของคนคลองหรือเป็นสมบัติของใครอ่ะ
ครับ
อันนี้
ครับไอ้คราวนั้นนี่ครับได้หกตัวใช่ไหมลูกครับครับครับ
จับได้แล้วจับออกตัวแล้ว
หกตัวนะครับซึ่งปันกันปันเปื้อครับนะ
ปันกับปันพื้ก็คือเจ้านุญาตนั่นเจ้านุญาตคนที่ก็นุญาตนั่น อันนั้นก็พิเศษก่อน ได้หนึ่งตัวเขาเหลือเอาก่อนว่าปนันแต่ช้างหกตัวนี้ก็เอาตัวนี้เขาเหลือก่อน
ครับเหลือแต่ช่วยกับเพื่อนก่อนเลยครับนะ
เหลือแค่ช่วยว่าเพื่อนก่อนได้หกตัวพอตัวที่สองก็ได้ขอเลย
ครับ
ได้ขอก็ไปตึงเหลือนี่เนี่ยได้พอเพื่อนี่เนี่ย ได้ปลายตะเวทนี่
ครับ
ตึงพอตัวที่สามมันก็ได้นายโกก็ตัวที่สาม มันก็ได้ ก็ได้กองหลาย
ครับ
คนที่ไปยิกกัน
ครับ
คือก็ไอ้ตัวหนึ่งเหมือนกัน กี่คนก็ไม่หวาเลี้ยวไปปั้นไปนั่นกัน ตึงก็พอตัวที่สี่ เป็นผู้เดินนะ ตัวที่สี่นั้น คนที่ลงเงิน กี่เรามาทำขอแกให้โบ้
ครับมาหุ้นกันครับนะครับครับ
อุ่นแรงกินนี่ ได้เขาง่ายๆอุ่นเดินตัวนึงพอตัวที่ห้าก็อุ่นแรง
ครับ
ตัวที่ห้านั้น
คนเดียวมาถึงคนจะไปช่วยกันครับครับครับได้ครับครับครับ
ตึงยัง คนแกไปช่วยเนี่ยคนที่ทำขอก็ได้ประมาณนี้นั่นก็เรียกว่าอุ่นแรง
ครับ ครับไอ้มาตัวหนึ่ง
ไอ้คนที่ว่าส่งเงินมา ไอ้คนแกทำแกกินอยู่แกขอไอ้นั่นก็เรียกว่าอุ่นเดิน
ครับ
เสร็จแล้วที่หลังพอยังเหลืออีกอยู่ตัวตั้งแต่จากมันไม่ติดด้านนั่นมันเป็นกองล่วง
คือมันเล็กมันไม่ถึงมันเล็กจะไม่ได้ครับมันเล็ก
ตัวนั้น มันเล็กนี่มันลดส่งให้เรือด้านนี้ในโอได้
ครับ ครับถ้าว่ามันเล็กนี่ครับเอามาเลี้ยงไม่ได้ครับกับผิดกฎหมาย
เลี้ยงไม่ได้ ผิดกฎหมายเสร็จแล้วก็
นะครับ
ก็ไอ้ล่วงเส้นเลยก็ว่าประมูลกัน
อ๋อ
ถ้ามึงที่เอาสมมติว่ามึงเอา10 บาทไอ้โน่15กับตรงใดกด15
ครับครับ
ถึงเงินนั้นในเหล่าตีลังเอาไปเฉลี่ยปันคนที่ว่าไม่ได้จ้างกัน
แบ่งกัน อ๋อครับ
อันนี้หน่อย ประวัติมานั่นนะ
การสร้างคอกช้างใช้เวลากี่วัน
ถึงเกิดขอจ้างนี้มันทำยานั้นทำเวลานานนะประมาณเรา4 เดือนนะตัวจะเสร็จนะ4 เดือนก็ต้องเตรียมการเรียบร้อยหมด
กับมันใหญ่ขนาดไหนครับตาขอกช้างนี่ครับกินพื้นที่ประมาณสัก
โอ้ขอช้างจะเอาเราให้ฟังตาตัวจริงมันหน่อยตายนั้น7
ครับ
โซ่ นะ7 โซ่ล่วงกัน ตึงยาว11ปะมันเก่า ตึงก้าใจแข้งมันลาวมันก้าใจแข้งนี่มันตั้มจั่วเกาะนี่
ครับเนี่ย กาตาตรงนี้ก็ได้ครับตาครับผม
จากนี้ไปนี่นะ เนี่ยนี่แต่เบี้ยนี่ก็ปัดเร็ว จากนี้ไปนี่ วัดตั้งก้าใจแข้งนี่ไปตามจั่ว ไอ้ได้ตามจั่ว ตึงไอ้ก้าใจลงไปนั้นลงไม่จำกัดจะตั้งไปโอดได้ก็ได้ ตึงแกร่องข้างนี้อันมากกว่าก็โปรงเตียนนี่มีห้างเลยนี่หนึ่งห้างตรงห้างกลางห้างบาไปเลยเพื่อเวลาจากมาก ก็ได้รู้เลยคนแก่ห้างนั้น
ห้างหมายถึงว่าที่เขาทำอยู่ทุ่งๆให้คนขึ้นไปหนังอยู่ครับได้หนังเล่
ไอ้คนขึ้นไปดังไอ้คนขึ้นไปดังผลจางไปนั่นนี่
ครับ ครับ
อันนี้หน่อย
ครับ
ถ้าก็อยากรู้อันนี้ก็เล่ได้เลยเลยก็บอกได้เลยเหล่าตานั้นหวายใหม่นั้นใหม่นั้นนั้นเขียนก็เขียนบอกไว้เร็ว
เพราะเหตุใด รัชกาลที่ 9 จึงเลือก ช้างพระเศวตเป็นช้างคู่พระบารมีค่ะ
พ่อโยมาแล้วก็แสดงว่าคือช้างมันเปรประลาดนั่นแบบว่า มันดังๆไหลๆที่แล้วมันพออาบน้ำด้วยพอกัดตู้กันเลยเป็นที่เก้ากันเลย
อ่า ครับ
โอ้เป็นที่เก้า พอที่เก้าก็ลุงตัดโน่นในผู้ใหญ่ตัดพอผู้ใหญ่จับนั่น
ครับอยู่เม็ดจวนอยู่เม็ดจวนเนี่ยนะครับตอนนี้ครับ
แกรายงานไปโน่นในรายงาน มันเนี่ยอยู่ลำดับตัวผู้ใหญ่ตัดนั่น
อ๋ออยู่ลำทับครับ
ก็รายงานไปกองสมไป
ครับ
รองนายอำเภอกองสมช่วงนั้นก็นายอำเภออะไร
ครับ
ก็
มังกรไหมครับตาครับครับ
มาคนตารางขี้ลืม
ครับ
แกเป็นนายอำเภออยู่ เสร็จแล้วก็พอปัจนั้นก็ ไปกรอกถมเลย
ครับ
พอไปกรอกถมมาทีหลังก็จะเด้อไปได้ล่วงปัจจุบันนั้นตาเหล่าได้แต่นั้นนะมือก็ตรงนั้นก็ไม่ใหญ่ได้โร
ครับครับครับ ครับ ครับไอ้ตรงนั้นกับไม่ปื้อกับตากับแต่ว่าต้นอยู่กับกาตาเคิมเลยนะครับกับนิดใช้บันปือมั้งกับกาผาทเวศ
โอ้ดิใจไม่ได้แต่เวลาอาบน้ำอาบน้องมันนี่สมบูรณ์ว่าถ้ามันอยู่ตายมันไม่อยู่ดี
โอ้ <laughs> มาถึงว่า
ไม่อยู่ มันก็เตะกันเนื้อมือไปเลย
ครับครับครับ ครับแสดงว่ามีบารมีมีครับครับ
แต่เดี๋ยวคุยแถวไรมันไม่ได้อันเกิมด่าแม่มัน
โอ้ครับ กับเร่งยาบไม่ได้
ต้อง
อ่าครับ
เดือนตกรออีกเดียวนี่ตกรอถึงเกิมว่ายัดไปมันตกยาจริงมึงตุกกับว่ามือหัง
ครับ
ตีมือหัง
ครับครับ
ตรงแรกเด็กๆผู้ไม่เคยได้ยินตา
นะครับ ครับ กับนั้นในช่วงที่ว่ากับอยู่ที่นี้นะครับ
ไม่มันรู้ภาษาตั้งแต่แรกตั้งแต่หลังคนมันเริ่มต้นกันก็ว่าโอ้
ครับ ครับ ก็
กระจางตัวนี้ลูกตัด
คือก็แสดงให้เริ่มแสดงให้เห็นว่านี่มีจ่าจางธรรมดาเลยแหละครับครับครับผมครับ
ไม่ใช่ธรรมดาตึงลิงกองมันนั้นลิงมันนั้นข้าวมันโยโปะปนี้แหละ
ครับ ครับ
ลิงไม่ใช่นี่ลิงข้าว ลิงมันได้ก้อยมันก็เรียกนะ
ครับ
ก็เรียกลิงจาง
ครับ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 
โดยช้างเลยก็เรียกกัน
ครับครับ
อันนี้ใช่ไหมดูแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้นั่นข้าวนะข้าวมันโยกไปโปะปนี้แหละ
นางงงไว้เลยนะครับครับครับ ที่
ตึงตาข้าว หูข้าว
ครับ
ก้นข้าวข้าวพี
ครับ มีตาข้าวกับเพดานข้าวนะครับกับ
ข้าวพี มันเนี่ย
แหลบข้าวก้นข้าว
ตึงอาบน้ำมันนี้นะสมมติว่าที่เราไปลงกันทับที่ตัวตัวมันอยู่ตายหมดมันไม่อยู่เด็ดขาด
ครับ โอ้ครับ
มันก็แตกขึ้นเนื้อเปิดไว้
ครับนั่นแสดงให้ถึงความพิเศษกับของพระเวทมาก่อนแล้วนะครับ
ความพิเศษนั่นนะ
พวกเรากลุ่มพายแก้วค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมอุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมสถานที่ต่างๆกันนะครับ
และจะมีคุณลุงเปรมมาเล่าประวัติความเป็นมาของช้างพระเศวตให้แก่พวกเราฟังอีกด้วยค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือประติมากรรมช้างหกเชือกครับ
และนี่ก็คืออาคารจตุรมุขค่ะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
ช้างเล่นน้ำค่ะ
และนี่ก็คือคอกช้างจำลองครับ
และจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือสวนอนุรักษ์พันธุ์ป่าไม้ค่ะ
และนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำค่ะ
ก็จากการที่คุณครูพานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ใช่ไหมคะ จากที่เราไปเจอกับปราชญ์ชาวบ้านจากที่คุณตาเล่าให้ฟังน้องมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ตรงกันไหมกับคำถามที่เราอยากรู้ ใครพอจะเล่าได้บ้างคะว่าช้างพระเศวตมีต้นกำเนิดมาจากไหนคะ
อ่าวตงค่ะอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ
อ่าวตงใช่ไหมคะอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังแล้วสิ่งที่ชาวหนองจูดเราเกิดความภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือเรามาจับช้างพระเศวตได้ที่ไหนคะยกมือเลยค่ะใครจะตอบ
หนองจูดครับ
หนองจูดนะคะนี่คือความภูมิใจของชาวหนองจูดเราใช่ไหมคะที่ว่าช้างพระเศวตก็คือช้างคู่พระบารมีของใครคะ
ของในหลวงรัชกาลที่ 9
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะก็เลยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ชาวหนองจูดเรา
รักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
และก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะทีนี้เราจะทำยังไงคะให้คนรุ่นต่อไปได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติของพระเศวตเรามีวิธีทำยังไงได้บ้างคะ
ปลูกฝังความรู้ให้กับคนรุ่นต่อไปครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ทำสื่อออนไลน์ค่ะ
ทำสื่อออนไลน์ปรบมือให้หน่อยค่ะ สรุปว่า จากการที่เราไปเรียนวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้มากมายใช่ไหมคะโดยที่เราก็ใช้ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมลูกคือเราตั้งคำถามแล้วก็เราไปหาหลักฐานค้นหาคำตอบนะคะแล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนสามารถที่จะสร้างสื่อสร้างนวัตกรรม เพื่อมาเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับรู้เห็นไหมคะสิ่งที่น้องถ่ายทำไปเมื่อกี้สิ่งที่น้องส่งมาให้คุณครูได้ดูนั่นคือนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมจากการที่เราได้จัดการเรียนการสอนนั่นคือความเข้าใจของนักเรียนนะคะนั่นคือสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดให้คนรุ่นต่อๆไปได้รับรู้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่สูญหายไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการจัดการเรียนการสอนเรื่องชุมชนของเราไว้เพียงแค่นี้นะคะ
คุณครูคะขออนุญาตสอบถามค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะลูก
คือเมื่อกี้การเรียนการสอนเมื่อกี้คือสนุกมากเลยค่ะไม่ทราบว่าคุณครูเอาเทคนิคตรงนี้มาจากไหนคะ
อ๋อพอดีครูได้เข้าไปชม การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ใน 12 เดือนเว็บบินาร์นะคะใน 12 เดือนเว็บบินาร์นี้เขาจะใช้เทคนิคการสอนที่เยอะมากสำหรับสอนประวัติศาสตร์เพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์มันเป็นวิชาที่น่าเบื่อใช่ไหมลูกเมื่อก่อนก็คือการที่ครูบรรยายแต่เมื่อครูเข้าไปดูในเว็บบินาร์ครูก็นำเทคนิคเหล่านั้นแหละขั้นตอนทาง ประวัติศาสตร์มาใช้ก็คือมาปรับประยุกต์ให้กับนักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณครูก็ต้องหานวัตกรรมใหม่ๆมาให้นักเรียนได้ทำนะคะมันก็เลยเกิดเทคนิคใหม่ๆขึ้นมาก็ครูก็ได้จากตรงนั้นมาเพราะว่าตรงนั้นเหมือนกับเป็นสื่ออีกชิ้นหนึ่งของครูคือสื่อออนไลน์ที่ครูสามารถดึงมาใช้และเอามาปรับให้กับลูกๆได้ค่ะ
บ้านหนองจูด ตำบลดินอุดม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะเป็นที่คล้องช้างพระเศวตได้ ซึ่งช้างพระเศวตเป็นช้างคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ โรงเรียนบ้านหนองจูดได้เห็นความสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการอบรม 12 เดือนเว็บบินาร์เพื่อได้นำกิจกรรมรูปแบบการจัดการเรียนรู้มาปรับประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนาและวัฒนธรรม ได้บูรณาการร่วมกับสาระวิชาอื่น เพื่อให้นักเรียนทุกคนนั้นได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชน โรงเรียนบ้านหนองจูดก็ได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ โรงเรียนจัดให้มีการวาดภาพที่ผนังห้องเรียนนะคะ เป็นคำขวัญของอำเภอลำทับ นั่นก็คือถิ่นช้างงาม นามพระเศวตกาแฟวิเศษ เขตดินอุดมนะคะ จากการดำเนินการที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ก็ส่งผลให้นักเรียนมีความรักความหวงแหน และมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง รักและเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ ชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านหนองจูดเป็นอย่างมาก และชุมชนก็ได้ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองจูดเพิ่มมากขึ้นทุกปีการศึกษาค่ะ
ของพวกเรารู้สึกภาคภูมิใจในชุมชนของพวกเรา
และรักและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ขอบคุณครับ
มองไปที่ทะเลและฟ้าสีคราม ตัดกับทิวมะพร้าวที่งดงาม มองไปที่หาดทรายช่างสวยมันเกล็ดทองเธอจะรู้บ้างไหมว่าใครแอบมอง สายลมผ่านพัดพาให้ มีไออุ่นชั่วนิดนิรันดร์ มีเธอและมีฉัน ที่เกาะสวรรค์จะมีแต่ความรักที่แห่งนี้ เป็นที่ที่ทำให้ฉันพบเธอ เป็นดังรักแรกที่ได้เจอ เมื่อเธอปรากฏกายขึ้นมา ที่แห่ง